สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับหมีไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเดชานะครับ พอดีว่าวันนี้ผมจะกลับบ้านนะ จะไปเดินสายระบบน้ำหยดให้แม่นะครับ ที่ตากฟ้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีห้านะครับ เพิ่งถึงสะพานเดชาอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ว่าผมจะไปเดินระบบน้ำหยด ภายในวันนี้นะครับ ให้เสร็จเลยครับ แล้วก็กลับพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆนะครับ ยังไงก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ อะไรมาเป็นเรือ ตอนนี้ก็เวลา ตีห้าสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อน อุ้ย เดินทางกันต่อนะครับ เติมน้ำมันเสร็จซื้อของเซเว่นเสร็จแล้ว ตอนนี้เราถึงแยกที่จะไปตากฟ้ากันแล้วนะครับ ตีห้าห้าสิบ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ อีกประมาณสี่สิบกิโลนะ ตอนนี้เราถึงแยกตากฟ้ากันแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปชัยนาทได้นะเลี้ยวซ้ายไปลพบุรีได้นะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับผมมีทริปจะไปลพบุรีกันนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันด้วยนะครับแต่วันนี้ไปเดินระบบน้ำให้แม่ผมก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวต้องเอารถไปซ่อมอีกแล้วครับ บิดไม่ขึ้น ตอนนี้เราถึงในตัวเมือง ตากฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวเราแยกซ้ายกันนะครับไปวัดโพธิ์ประสาทอีกสิบเอ็ดกิโลก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ตรงไปนู่นจะไปลพบุรีได้นะทริปหน้าทริปหน้า ไปครับอีกสิบเอ็ดกิโล เมื่อกี้ก็แวะเติมน้ำมันอีกแล้วนะ ขับประมาณสักเสร็จ หกสิบเจ็ดสิบโลผมก็ต้องเติมทีนึงแล้ว มันกินน้ำมัน เดี๋ยวยังไงเราไปรอดูตอนใกล้ถึงบ้านอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ รถก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ บิดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
Two thousand years later.
ฮัลโหลครับ โอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาเดินระบบน้ำหยดกันนะครับ อันนี้ซื้อ มาจาก Shopee นะ เอ่อจำราคาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไป search ให้ดูอีกทีหนึ่ง สายยี่สิบห้าเมตร สาม สามม้วน แล้วก็อุปกรณ์เขาแท็กเอาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินระบบน้ำกันนะครับ ท่อน้ำผมอยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเดินลากไปนู่นเลย นู่นนู่น แม่บอกให้ลากไปนู่นเลย รอบบ้าน
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้เดินสายเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อมันก็ เราก็ตัดสายตรงนี้นะครับ ตรงต้นไม้นะ ปึ๊บ ตัดเสร็จปุ๊บ เขาจะมีสามทางมาให้นะ เนี่ย สามทางแบบเนี้ย เราก็เอาสามทางเสียบเข้าไป เสียบสองทาง มันก็จะเสียบอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไป เห่าอะไรของมัน นี่ครับ เสียบสามทางเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เขาจะมีหัว หัวนี้ครับ นี่ครับ มีหัวมาให้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหัวมันอะจะต้องตัดสายเสียบเข้าไปอีก เราก็ตัดสายปึ๊บ ตัดสายอย่างนี้นะครับ เพื่อจะเสียบหัว เสียบหัวเข้าไปอย่างนี้ เข้าไปในสาย แล้วก็เอาสายเสียบจากสามทางอีกทีนึงนะครับ หมด มันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เขาจะมีตัวค้ำสายมาให้ด้วยนะ นี่เป็นไม้อย่างเงี้ย น่าจะใช้อย่างนี้ละมั้ง ลองดูก่อน นี่ ค้ำมัน ส่วนความแรงของหัวนี่ แล้วแต่เราปรับนะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับ ปรับไว้ก่อน แล้วค่อยมาไล่เปิด เปิดดูอีกทีนึงว่ามัน หยดเยอะหยดน้อยนะครับ โอเคครับ ไปต้นอื่นต่อ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ต้นนะครับ โอเคครับ ไป ลุยกัน นี่ครับ ไฮไลท์ของผมต้นทุเรียน บอกเขาปลูกไว้เผื่อได้กิน ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซื้อมาต้นละร้อยยังไงไม่รู้เดี๋ยวครับนี่เขาดูเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าตอนเปิดน้ำเราจะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมไล่ต่อสายให้เสร็จก่อน ก็อันนี้จะเป็นต้นทุเรียนต้นสุดท้ายแล้วนะครับ สายมันก็จะถูกตัดมาอยู่แล้วนะ เราก็แค่เสียบหัวมันเข้าไปได้เลย แล้วก็จิ้มมันไปเลย
Two thousand years later.
เพิ่งทำเสร็จนะ มีปัญหาเกี่ยวกับแรงดันน้ำนะครับ เพราะว่า แรงดันน้ำมันไม่พอครับ ถ้าถ้าต่อแบบสายเดียวเลยนะ สายเดียวแบบวนไปวนมาอย่างเงี้ย น้ำมัน ไหลไม่ถึง อันสุดท้ายนะครับ มันก็เลยต้องต่อแยกเป็นสองทางนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ ทางซ้ายเนี่ย มันก็จะไปต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้นนี้นะครับ ส่วนทางขวา ทางขวานี่มันก็จะไปนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นู่น ถึงเจ็ดต้นสุดท้ายนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันหยดไหม นี่นะ มันก็หยดอยู่นะ นี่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  ไปดูต้นสุดท้ายอ่ะ มาดูต้น อันนี้กันนะครับ นี่ครับ หยดอยู่นะ หยดน้อยๆนะครับ ก็เป็นอันว่าภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นนะ ตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ได้ละ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับนี่ แต่เดี๋ยวก็ต้องปิดนะครับ มาดูต้นไกลที่สุดนะ ต้นนี้ไกลสุดนะครับ ก็ยังถือว่าหยดอยู่นะ โอเคครับนี่ต้นมะขามครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกัน
สวัสดีครับว้าวตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็เพิ่งออกจากบ้านมาได้แป๊บเดียวนะ กำลังจะกลับนครสวรรค์กันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมง สามสิบนาทีละ สามสิบห้าละ ดูบรรยากาศครับ พายุไปหมดแล้วล่ะ มีแต่แดดช่วงนี้ กล้องที่ซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยซื้อมาห้าร้อย ก็ต่อสายตรงเข้ากับ ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จแล้วก็ถ่ายไปตลอดไม่รู้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้เรามาถึงแยกที่จะเลี้ยวไปนครสวรรค์กันแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยวขวานี่ไปเพชรบูรณ์ได้ไปท่าตะโกได้นะครับเลี้ยวซ้ายกลับนครสวรรค์นะครับ น้ำมันเหลือสองขีดเอง จะหมดละ เดี๋ยวต้องไปแวะเติมน้ำมันกันก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก็หน่อยหมดพอดีเลยเกลี้ยง เติมน้ำมันอีกแล้วเจ็ดสิบโลเติมทีรถผมเนี่ย เจ็ดสิบกิโลเติมน้ำมันที รอบนี้สนับสนุนโดย พี ที นะครับ เฮ้ย จอดฝั่งนี้ได้ปะ ตอนนี้ก็เก้าโมง สามสิบนาทีแล้วนะ ช่วงนี้รถมีปัญหานะครับขับเร็วมากไม่ค่อยได้นะ ขับแปดสิบ เดี๋ยวก็ถึงค่อยๆไป เร่งสามไปแปดสิบนี่เร่งหกสิบไปแปดสิบนี่สะอึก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  เฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงไม่ให้แซง เดี๋ยวรถใหญ่บัง ขับหนีก่อน มาถึงแยกหน้าค่ายจิรประวัติกันแล้วนะครับ โอ้ยเมื่อยจริงๆ โอ้ อากาศคนละเรื่องกับที่บ้านเลยครับ แดดออกจ้าเลย โคตรร้อนอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใคร แวะมานครสวรรค์ ก็ทักมาทักทายหรือว่าอยากไปขับรถเล่นก็ทักมาล่วงหน้านะครับ เย้ถึงสะพานเดชาแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามก็เดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ